ณเดชน์ญาญ่าขอแต่งงานแล้ว ท่ามกลางคำยินดีจากเพื่อนร่วมวงการและแฟนคลับมากมาย โดยเฉพาะแก๊งสี่หัวใจแห่งขุนเขาหมากคิมเบอร์ลี่มากกี้ที่อวยพรซึ้งทำน้ำตาคลอ เรียกว่าเป็นหนึ่งในข่าวดีที่สุดของปีนี้ หลังจากพระเอกหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะขอหวานใจญาญ่า อุรัสยาแต่งงานที่อิตาลีหลังคบหาดูใจกันมานานถึง สิบเอ็ด ปี โดยทั้งคู่ได้โพสต์โมเมนต์สุดซึ้ง พร้อมระบุข้อความว่า We decided on forever ผมคือผู้ชายที่มีความสุขที่สุด เพราะผมโชคดีที่สุด ที่มีผู้หญิงคนนี้อยู่ในชีวิตการเดินทางครั้งใหม่เริ่มต้นแล้ว และผมโคตรตื่นเต้นเลย You are my soul my law my tear my air and thank you for saying yes. Well, actually I said A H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  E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  H H H ดอกจัน S C R E A M S S and then yes here to the moon and back baby ท่ามกลางความยินดีจากเพื่อนพ้องในวงการและแฟนคลับมากมาย แก๊งสี่หัวใจแห่งขุนเขาอวยพรเพื่อนรัก คนสำคัญที่ขาดไม่ได้คือเพื่อนเพื่อนแก๊งสี่หัวใจแห่งขุนเขาหมากปริญคิมเบอร์ลี่มากกี้ราศี ที่พ่วงสามีป๊อกภัสสรกรมาร่วมเซอร์ไพรส์ด้วยงานนี้มีเบื้องหลังน่าประทับใจหลายมุมจากเดอะแก๊ง เริ่มที่หมากปริญโพสต์ภาพบรรยากาศพร้อมข้อความว่าดีใจมากๆเลยกับทั้งคู่เวลาผ่านไปเร็วมากๆ โตขึ้นไปด้วยกันอีกสเต็ปแล้วนะ ขอบคุณมากที่ให้มาอยู่ในเวลาสำคัญ รักและคอยดูแลกันและกันตลอดไปนะ S N O O K U M S ด้านว่าที่เจ้าสาวคนสวยของหมากอย่างคิมเบอร์ลี่ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่า The Happy Scream I've ever heard was the moment she said yes. I try my best not to cry but your voice Man, cheer and congratulations again to the most happy and wonderful couple on the planet. You both are really made for each other and I am so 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 happy for you guys. All credit go to at Kugimiyas. You are incredible. โล่งละนะเพื่อน will remember this moment forever วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม มีเพื่อน plan งานแต่งแล้วโว้ย นอกจากนี้สาวคิมยังเผยเรื่องที่ตนกังวลเพราะเจ้าตัวโกหกไม่เก่งว่าภูมิใจในตัวเองมาก และดีใจที่วันนี้มาถึงสักทีเพราะเป็นคนโกหกได้แย่มากแต่ก็พยายามเต็มที่จิกตัวเองสุดๆ หนีหน้าเพื่อนเป็นเวลาสองเดือนแกล้งลงว่ากลับไทยแล้วแบบเนียนๆโกหกคนรอบข้างแบบเลิ่กลั่ก ขอบคุณที่ไม่มีใครจี้ถามนะคะ ตามมาด้วยมากกี้ราศีที่โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่า so happy for you both this just bring me back in time ส่วนคุณสามีป๊อกภัสสรกรได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่า congratulations to both of you นาคลับ at Kugimiyas at Urasayas I am really happy for both of you. May your love last forever. Thank you for having us in your special moment. Love you guys. เครื่องหมายสี่เหลี่ยม S N O O K U M S.